ปลานี้มันได้หลายแต้มอยู่นะปลานี้เนาะ ก็ถือว่ามีแต้มอยู่หมายนี้นะพี่น้อง นะครับอากาศบ่ดีเนาะอากาศดีก็สิปลาน่าสิกินดีก็นี่เนาะ พี่น้องละ มันหมานครับใส่สวย สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับเมื่อนี้ที่ออกหมายนะครับ ที่คลอง ขุดใหม่นะ ตอนนี้อยู่ หมายนะปั้มม่วงนะพี่น้องเห็นปั้มม่วงข้างหลังนะครับ เมื่อนี้มา ลงเบ็ดนะครับเมื่อนี้ตกปลาจะได้แต้มเนาะพี่น้องเมื่อนี้ อากาศ เย็นๆนะหนาวๆอากาศลมนะลมลมอยากแห้งไงหน่อยเสาร์นี้นะ อ่ะไปเบิ้งบรรยากาศไม้ครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศไม้ครับพี่น้องนะครับสีลงไปแล้วนะครับ หกคันนะครับมื้อนี้ ไม้กับประมาณนี้ครับเนาะลมแห้งในหน่อยเสาร์นี้ มื้อนี้หน้าหน้านักตกปลาก็ บ่มีเนาะ ก็เห็นหน้าอยู่ฝั่งพูนเนาะ เจ้าหนึ่งนะแล้วก็มีคำสีวันนี้ มาลงที่หน้าปลาม่วงเนาะ ก็ไปลุ้นกันครับว่าสิมีแต้มบ่วันนี้ อากาศเย็นๆหนาวๆเนาะลมพัดวือๆนะครับ ป่าต้องจะบ่กินเบ็ดเนาะ ก็ไปลุ้นกันนะครับว่าสิมีแต้มให้เบิ่งบ่พี่น้อง จะได้กับข้าวบ่มื้อนี้คำสีมื้อนี้นะ เอาก็ไปลุ้นกันครับเนาะ ถ้าไม้นี่บ่เข้าเฮาก็สิย้ายไปไม้ใหม่เนาะตอดตอดตอดพี่น้องมันตอด นี่ดึงเนาะดึงแล้วก็ปล่อยเนาะครับ บ่ต่อเนื่องเนาะ ปลาเพี้ยนน้อยครับพี่น้อง ครับ ได้มาก็เลย ครับพี่น้องเนาะ ปลาบ่กินเบ็ดเนาะบ่เข้ามื้อนี้เนาะปลาก็ขึ้นดีอยู่แต่ว่าบ่เข้าบ่กินเหยื่อเนาะ อ่าคำสีลองตบไปจนหมดเหยื่อถุงนึงแล้วเนาะ ปลาบ่เข้าครับพี่น้องเบิ่งไม้ สรุปไม้นี่ครับพี่น้อง ปลาเขาก็ได้อยู่สี่ห้าแต้มเนาะ นี่ครับเนาะ ได้ปลาตะเพียนสี่ห้าหกตัว ปลานิลบ่พอเนาะแต่มันมีมีดึงอยู่เนาะ อ่าคำสีก็สีง่ายไม้แล้วครับเนาะไปพอกันไหมไหมครับ ครับคำสีก็ได้ง่ายไม้มาหมายที่สองแล้วครับพี่น้องเนาะ เป็นหมายของละครนะครับของหน่อยเนาะ เมื่อนี้อากาศเงียบๆเนาะ ลม บรรยากาศก็เย็นๆนะครับ แดดเพิ่งออกเนาะ ไปลุ้นกันครับว่าสิมีป่าบ่คลองน้อยๆเนาะ เป็นคลองละครนะครับ พอดีมีหน้าเป็นหมู่เนาะอีกคนหนึ่งเนาะ อ่าอยู่คนตะแก่ทาง โค้งนะครับ คำสีก็มาอยู่ต้นตาลนะมันนี้ต้นตาลเอาต้นตาลเป็นทม เน็ตลงหกขั้นครับเนาะ ลงตรงนี้ครับจุดนี้ครับเนาะ ก็ไปลุ้นกันครับว่าสิมีป่าบ่เนาะ จะได้แต้มกลับบ้านบ่พี่น้องได้กลับเขาบ่มื้อนี้ เป็นช็อกเกอร์ครับแต้มแรก เป็นแต้มจิ๋วครับ โอ้แต้มแรกผมแต้มแรก ปลาอะไรไม่รู้ น่าจะตะเพียนแล้วมั้ง ยังข้าง สองข้างมา ปลาอะไร เพียน โอ้ย ปลานะ เด็ดเดียวล้วนๆเลย มาแล้ว <laughs> นี่แต่ตะเพียนล้วนๆเลย แดดเดียวแดดเดียว ว่าช็อกเกอร์แน่ๆนะ ผมว่าช็อกเกอร์แน่ๆแหละ โอ้นี่วะ
โอ้ดึงขนาดนั้น
มันตัวเล็กแต่มันก็ดึงนั่นแหละมันปลานิลนี่ นะโอ้แต่ว่าตัวสวยอ่ะ ฮะ
ได้อยู่
ตัวขาวสวย น่าจะเริ่มเข้าแล้ว อ่ะมาแล้วปลานิล แต้มที่สอง แต้มจิ๋ว <laughs> ไม่อยู่อยู่นะ ว้าย อ่ะขาวน้อย ขาวน้อยขาวน้อยขาวน้อย ไม่แต้มหนึ่งครับ แต้มว่าได้ ตั้งกล้องพี่น้องเนาะ กระมังใส่ไงเลยสวยๆครับ ครับตอนนี้เขาก็ย้ายหมายที่สามแล้วพี่น้องเนาะ ปลาเมื่อนี้ กินเบ็ดอย่างเนาะ อากาศก็ลมเนาะลมจัดอากาศเย็นเนาะ หาตัวยากมื้อนี้พี่น้องเนาะก็ไปลุ้นกันว่าหมายที่สามนี่ สิมีตัวบ่นะครับ เมืองคำศรีอยู่ที่คลองลากค้อนนะครับคลองน้อยนะครับ ไปลุ้นกันครับเนาะหมายที่สามนะครับ เอา อยู่แน่อยู่แน่ อ๋อมาแล้ว อ่ะพอในตัวแล้วนะ เอาสวยๆ โอ้ เกียร์น้อย
กินไม่รู้ตัวเลย
นิดน้อย <laughs> อ้าวเหลือมาเลยตัวน้อยๆครับพี่น้อง กินดีอยู่เนาะ ถามว่าลบนี่น่าจะกินดีอยู่ไหมนี่นะ อยู่ไหมเนาะ แล้ว ปลาเล็ก อ่ะ ตะเพียนน้อยตะเพียนน้อย
เปลี่ยนน้อยเข้า
อ่ะมาอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง ตะเพียนน้อย ถือว่าโอเคอยู่ สวยสวย
โอ้ไซส์ใหญ่
สวยสวยเลย มาพี่น้องอ่ะ มันหมานครับใส่สวย อ่ะ ในป่านี้ละ สวยสวย สวยอยู่สวยอยู่ ครับพี่น้องป่านี้แต้มหนึ่งนะ ใส่กำลังสวย
หูเบา
ได้อยู่ ได้อยู่นะ
ดึงหน้าอยู่นะ
ได้อยู่ อยู่อยู่ อ่ะไปกำลังงามอยู่ ปลาเค็มปลาเค็ม ไปปลาเค็ม กว่าจะได้แต่ละแต้มหลับแล้วหลับอีก ได้ขยะมาด้วย
เราก็นึกว่าใหญ่มาเลยตะคันโกงเลย
ได้ขยะได้ปลามาด้วยครับ เอาตัวต่อหน้าต่อตาเลยนะเนี่ย ไม่อยู่ อ๋อแต่เพี้ยนหน่อยมาเอามาแล้ว
มาตัวแรก ตัวแรกตัวแรก
โอ้โห นาก็มาแล้ว
ท้องเฮ้ยติดปากเขาติดปาก
ถ้าติดข้างปล่อยเลยนะฟาว
ติดปากติดปาก เนี่ยเนี่ย
<laughs> นาก็มาแล้วตัวแต้มแต้มแรกของนานะ
ขา อืม
โอ้โห
ติดปากติดปาก
ใส่สวยแล้วติดปากนะเออ
<laughs>
เอามันมันมัน
ครับ
น่าจะเริ่มรู้จากจากเหยื่อแล้วมั้ง
เออ
อากาศด้วยเนาะ อากาศไม่เป็นใจ ผมว่าแถวนี้น่าจะโอเคอยู่นะ
ได้
เนี่ยยาวันนี้น่าจะกินหมดอะ ขอให้อากาศดีนะ
เออ
มาอีกแต้มหนึ่ง ถ้าอากาศดีผมว่าแถวนี้น่าจะกินหมดเลยเนี่ย ดูทำเลปลานิลน่าจะอยู่ ตัวน้อย คำสีก็ได้เก็บอุปกรณ์เนาะเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เหมือนไม้นี่ก็ถือว่ามีโตนะครับพี่น้องเนาะไปเบิ่ง ป่ารวมเฮาพี่น้องว่าสิได้หลายบ่ นี่คือป่า เฮาพี่น้องเนาะ มีป่านิลเนี่ยอยู่ ครับป่านี้มันได้หลายแต้มอยู่นะป่านิลเนาะ ก็ถือว่ามีแต้มอยู่หมายนี้นะพี่น้อง นะครับอากาศบ่ดีเนาะอากาศดีก็สิปลาน่าสิกินดีก็นี่เนาะ ครับก็ถือว่าได้หลายเติบเนาะ ได้หลายแต้มเติบพี่น้องเนาะปลานิลก็มีอยู่ ปลาตะเพียนก็มีนะ ละมัง ได้กับเขาอยู่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มานอยู่ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ ให้กำลังใจติดตามรับชมคลิปคำสีนะครับ มานอกในกรุงนะครับหาอยู่หากินนะครับเด็กหน่อยบ้านนอกมาหาอยู่หากินในกรุงเทพพี่น้องเนาะ กลับมาหา ที่เบ็ดเนาะ จากงานประจำหลังจากที่เขาเห็นงานประจำแล้วก็มาซีเบ็ดนะหาป่าครับหากับเขาวกัน เมื่อนี้คำสีกลับบ้านแล้วครับเมื่อนี้สวัสดีครับ